Leaf Logo Design Illustrator วิธีออกแบบโลโก้ใบไม้นะครับ เรามาดูวิธีการออกแบบโลโก้ใบไม้ที่เป็นแบบนี้ จริงๆแล้วพี่ทำคลิปเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ใบไม้มาหลายคลิปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวงนะครับ วงกลมวงนี้เลือกเป็น Fill เป็น None Stroke ก็เป็นสีดำไปก่อน จากนั้นเราก็เลือกวงกลมวงนี้เอาไว้นะครับ มือซ้ายก็กดเมาส์กดชิปกับ Alternate มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy วงกลมมาอีกหนึ่งวงให้มันเกิดการทับซ้อนกันในเซลล์เล็กๆนะครับ ให้ทับซ้อนกันอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยมือ จากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool Select ทั้งหมดแบบนี้ มาที่ Windows มาเลือก Pathfinder ที่ต้องการใช้แต่ส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรง Pathfinder เราก็มาเลือกคำว่า Intersect เราก็จะได้ลักษณะของวัตถุที่เป็นเรียวๆแบบนี้นะครับ Stroke พี่เปลี่ยนเป็น None Fill พี่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นอันนี้พี่ต้องการดึงยืดมันขึ้นไปแบบนี้ ให้มันเรียวๆ ลักษณะจะออกเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect Distort and Transform เลือก Transform เราจะวาดใบไม้ด้วยการใช้วิธีการ Transform นะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงนี้พี่ต้องการใบให้มันลดหลั่นกันลงมา รวมแล้วรวมใบนี้ด้วยเป็น 4 ใบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรง Copy พี่จะเลือกป้อนแค่ 3 เพราะว่ามันจะต้องมีเพิ่มขึ้นมาอีก 3 ใบ ตรงนี้นะครับ พี่จะลองลดสัก 90% ดูก่อนนะครับ Horizontal 90% Vertical 90% หลังจากนั้นพี่ก็จะเลื่อนไปแบบนี้ ตรง vertical พี่ก็จะทำการเลื่อนลงมาแบบนี้ angle เราก็เลื่อนเหมือนกัน ต้องค่อยๆขยับนะครับ อันนี้ เนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ามันก็จะ 90% นะครับ horizontal 90% vertical 90% แล้วก็ move เนี่ยนะครับ ส่วน move เนี่ยก็จะ อยู่ที่ horizontal ลบ 93 พิกเซล vertical อยู่ที่ 49 rotate ก็อยู่ที่ 35 องศา ครับ มาได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเค จากนั้นเราก็เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้มาที่ Object มาที่ Expand Appearance แล้วก็จากนั้นพี่ต้องการ วัตถุชิ้นนี้ให้ หันกลับมาทางนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ พี่ก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool มาเลือกเครื่องมือ Reflect Tool เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงนี้ติ๊ก Vertical เมื่อมันเอียงมาแบบนี้แล้วเราก็กดคำว่า Copy เนี่ยครับ จากนั้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ทับซ้อนกัน มันไม่ทับกันพอดี เราก็เลื่อนมันไปครับ เลื่อนให้มันไปอยู่ทับกันพอดี จากนั้น เราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็รวมนะครับ รวมด้วยการมาที่ Pathfinder ก็มาเลือกคำสั่ง Unite และตอนนี้มันรวมเป็นอันเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นพี่ก็จะนำ Line Segment นะครับ มาสร้างเส้นตรง กดชิปค้างไว้ ดึงลากสร้างเส้นตรงแบบนี้ เส้นตรงเส้นนี้ มีสีเป็นสีเขียว พี่ก็จะเลือก จากนั้นรูปแบบของเส้นพี่จะเลือกเป็นเส้นแบบ with profile 4 แล้วก็นำ selection tool มาวางเอาไว้แบบนี้ มาเกิดลูกศรโค้งๆก็กดชิปค้างไว้เลือกจับหมุนให้ส่วนปลายแหลมมันชี้ขึ้นไปด้านบน จากนั้นเราก็มาที่เส้นนี้นะครับ เลือก Object แล้วก็ Expand Appearance เนี่ยนะครับ จากนั้นก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็เลือก Unite เสร็จแล้วครับ Leaf Logo Design Illustrator วิธีออกแบบโลโก้ใบไม้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ